Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ความสุขของผู้ที่ได้รับการอภัย โรมบทที่ 4 ข้อที่ 7 คนทั้งหลายซึ่งพระเจ้าทรงยกการอธรรมของเขาแล้ว และพระเจ้าทรงกลบเกลื่อนบาปของเขาแล้วก็เป็นสุข อัครทูตเปาโลเปิดเผยความจริงที่ลึกที่สุดของข่าวประเสริฐ นั้นคือความสุขแท้จริงของมนุษย์ ไม่ได้เริ่มต้นจากการทำดี แต่เริ่มต้นจากการได้รับการอภัย มนุษย์อาจหัวเราะได้โดยที่หัวใจยังแตกสลาย อาจมั่งคั่ง ร่ำรวย มีอำนาจ แต่จิตวิญญาณยากจน ทว่าไม่มีใครจะมีความสุขอย่างแท้จริงได้ ตราบใดที่บาปยังเป็นภาระหนักเหนือมโนธรรม ผู้ที่พระเจ้าทรงยกบาป ซึ่งเคยกดทับจิตใจออกไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับ แต่เพราะพระคริสต์ได้ทรงแบกมันไว้แทนเขาแล้วที่กางเขน และเปาโลกล่าวต่อว่า บาปของเขาถูกปกปิดไว้ ไม่ใช่ถูกซ่อนใต้พรมของความน่าซื่อใจคด แต่ถูกปกคลุมด้วยพระโลหิตอันล้ำค่าของพระเยซูคริสต์ เมื่อพระองค์ทรงมองผู้เชื่อ พระองค์ทรงเห็นความชอบธรรมของพระบุตร ไม่ใช่ความสกปรกของเรา วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราชื่นชมยินดี มีความสุข และดำเนินชีวิตอย่างผู้ที่ถูกอภัยแล้ว เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันอุดมยิ่ง ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ